พร้อมนะครับ
ถามเรื่องโครงการวันนี้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นโครงการ คาราวานธงฟ้าฝ่าภัยโควิดนะครับซึ่ง จะเป็นรถ จะเรียกว่ารถพุ่มพวงก็ได้ นะครับที่เข้าร่วมโครงการกับกรมการค้าภายในของกระทรวงพาณิชย์ ที่จะ นำสินค้าราคาประหยัด เจ็ดรายการด้วยกัน เบื้องต้นเพื่อ ขายในเขตกรุงเทพและปริมณฑลในช่วงระยะเวลาที่มีคำสั่งจากกรุงเทพมหานครแล้วก็ห้าจังหวัดนะครับในช่วงที่ผ่านมาเพื่อไปให้บริการถึงหมู่บ้านแล้วก็ชุมชน นะครับ ซึ่ง โครงการนี้ก็เริ่มต้นก็ประกอบด้วยรถพุ่มพวงเนี่ยสองร้อยคัน แล้วก็ถ้าไม่พอแล้วก็ได้มีการติดตามแล้วคิดว่ายังมีความจำเป็นต้องเพิ่มกรมการค้าภายในก็จะพิจารณาต่อไปซึ่งก็จะมีการติดตามรายวันนะครับว่าผลเป็นอย่างไรบ้างอันนี้ก็จะเข้ามามีส่วนช่วยเสริมเท่านั้นเอง นะครับ จากระบบตลาดปกติ ซึ่งปัจจุบันนี้ได้ปรับรูปแบบจากการขายแบบออฟไลน์ก็คือการขายที่ร้านไปเป็นการขายในระบบ ออนไลน์แล้วก็ไปขายในระบบ Delivery มากขึ้นซึ่งกระทรวงพาณิชย์ก็ส่งเสริมนะครับที่ต้องการที่จะให้ใช้ระบบ Delivery มากขึ้นหรือว่าระบบส่งถึงบ้านนะครับ ซึ่งวันพรุ่งนี้ผมก็จะได้เชิญ ผู้ประกอบธุรกิจทั้งหมดในส่วนทั้งที่เกี่ยวข้องกับการขาย หน้าร้านแล้วก็ในส่วนของการ ขายออนไลน์แล้วก็ในส่วนของการขายแบบ Delivery มาหารือกันว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรอย่างไรบ้างหรือไม่ที่ต้องการที่จะช่วยให้กระทรวงพาณิชย์ได้เข้าไปช่วยส่งเสริมสนับสนุนหรือช่วยแก้ไขปัญหาให้ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้ ผู้บริโภคในภาวะ วิกฤตของโควิดแล้วก็อาจจะมีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆหลายท่านอาจจะจำเป็นต้องอยู่กับบ้านเนี่ยจะได้รับบริการให้ดีที่สุดนะครับทั่วถึงที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับอันนี้ก็พรุ่งนี้ก็ก็จะมีคำตอบตามมาเพิ่มเติมอันนี้ก็คือสิ่งที่ขอเรียนให้ให้ทราบครับ สำหรับสินค้าที่จะมีในรถพุ่มพวงนี้ก็มีเจ็ดรายการเบื้องต้นก็ประกอบด้วยข้าวสาร แล้วก็ ไข่ทั้งไข่เป็ดแล้วก็ไข่ไก่นะครับน้ำมันปาล์ม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แล้วก็ปลากระป๋องแล้วก็เจลล้างมือนะครับในราคาประหยัด ที่จะจำหน่ายให้นะครับอันนี้ก็หวังว่าจะเข้าไปช่วยเสริมระบบตลาดปกติ อีกทางหนึ่ง
คุยกลุ่มไหนบ้างอะคะมี
พรุ่งนี้ก็จะมีทั้ง ซุปเปอร์มาร์เก็ต ที่ยังสามารถเปิดดำเนินการได้นะครับแล้วก็ในส่วนของกลุ่มที่ ขายสินค้าอุปโภคบริโภคออนไลน์แล้วก็กลุ่ม Delivery ที่ให้บริการส่งถึงบ้าน รวมทั้งในส่วนของสมาร์ทโชห่วย ของกระทรวงพาณิชย์เองที่ผมมีนโยบายที่จะให้ปรับ รูปแบบจากสมาร์ทโชห่วยที่ขายแบบ ออยู่ที่หน้าร้าน ไปขายแบบ Delivery เพื่อที่จะเข้าไปให้บริการ ในหมู่บ้านชุมชนหรือว่าในพื้นที่ในเขตที่สามารถที่จะให้บริการได้พรุ่งนี้ก็จะมาคุยกันนะครับ
Delivery นี่คือพวก ไลน์ แมน อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ Delivery ที่ว่าก็ ก็ก็จะมีทั้งในส่วนของ ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือห้างสรรพสินค้าเองที่เขามีระบบ Delivery ของเขาที่จะส่งถึงบ้านหรือว่าส่งถึงจุดสำคัญสำคัญแล้วก็การให้บริการด้านขนส่งโลจิสติก เช่น ไลน์ แมน ลาล่า Lalamove หรือว่า Foodpanda นะครับ Grab อะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับก็จะมาคุยกัน
อย่างถ้ามาตรการมันเข้ม